สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับ พบกับผมชายการมีคนดีคนเดิม ซึ่งเราไม่ได้เจอกันมานานมากๆ และตอนนี้เราอยู่เกม Roblox Map Blade Ball ซึ่งเป็น map ที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อนข้างจะหรอกก็คือเป็น map ตีบอลซึ่งก็ตีง่ายแหละ คนดูน่าจะเคยเล่นกัน โอเค ถ้างั้นเรามากับใครเอ่ย
ผมตินพาเพลินนะครับ
ใช่ใช่ใช่แม่เราก็เกือบลืมเขาไปซะสนิทเลย
โอ้โห รักเรามันเก่าไปแล้วนี่
โอ้ มีคนด่ามาแล้ว โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวไปเจอตอนเริ่มเลยดีกว่า เพราะว่าเพื่อเป็นการให้ไม่เสียเวลาและนาทีนะ ไปเจอตอนเริ่มเลย ไป
มาครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะ ตอนนี้ชายอยู่ไหนอะ
ผมอยู่อีกฝั่งกับคุณเลย
ใจเย็น เอ้ย ผมตาย
ฮะคุณตุ้ยเหรอ
ใช่ โห เขามาเร็วเกินผมรับไม่ทัน
มันต้องมีเทคนิค
แต่ตอนนี้เราไปดูเพื่อนดีกว่า
ใช่ ตอนนี้คือเกมกำลังแบบนัวๆตึงๆเลย
จังหวะนี้ชายจะได้บอลหรือไม่ อ้าวชายได้บอลแล้ว
เบอร์
อึส อุ้ยชายสู้ๆ ชายคุณต้องชนะให้ได้
อุ้ย skill อะไรกัน เฮ้ย โปรปะนี่ โอ้ยทำไมอยู่ข้างบนได้อะ
ชายสู้ๆ อุ้ย
ผมตุยแล้ว
นี่ อ้าว ผมตอนนี้ผมดูคนข้างบนอยู่นะ
ใช่ เรากำลัง ดูคนนี้อยู่ เขาชื่อว่า ออกัส เรียบร้อย
อุ้ย ด่านนี้ผมไม่ถนัดเอาซะเลย
แหมหรือว่าไม่เคยเล่น
ผมเคยเล่นแบบนี้อยู่ แต่ผมไม่ชอบ
โหเพลงระทึกมากเลย
ชาย คุณฆ่ากี่คนแล้ว
ฮะ
คุณฆ่ากี่คนแล้ว ผมฆ่า2 คน
ผมตุย
อ้าว
นี่นะครับ คุณตีนตอนนี้ เขากำลังยืนนิ่งๆ แบบไร้จุดหมาย
รอบอลอย่างเดียว
เขาจะได้บอลตอนไหน เราก็ไม่รู้
เอ้ย เอ้ย โอ้โห โห ชายเมื่อกี้ผมอย่างตึงเลยอ่ะ มาพลาดตอนจบ
โอ้ไม่ตึงวะ
แหม ตุยก่อนเลยนะชาย
เงียบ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 ไม่พูดไม่พูดไม่ดีไม่ดี เรื่อง
ผมอยาก 4ทีมอ่ะ ผมอยากเอา4ทีม
เฮ้ย เรื่องมานะคุณเนี่ย คลาสสิกดีกว่า
คลาสสิกก็ได้อ่ะ ชายคุณอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้ ผมตุย
จริงเหรอ
อืม
ส่งมาเพื่อนส่งมาผมได้บอลแล้วจังหวะนี้ไปเรียบร้อยเก็บหนึ่ง
เออผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะ เออ ไม่มีอะไรหรอก
คุณดูผมสิคุณต้องมาฝั่งผมนะชาย
ฮะ
คุณต้องมาฝั่งผม
ไม่ไปอ่ะโอ้ไปละ โอเคงั้นเราเปลี่ยนดาบกันดีกว่า
ทำไมผมไม่ได้บอลเลย
เราขอเปลี่ยนเป็นดาบสุดตึง 1 billion sauce
ผมได้บอลแล้ว อาบุย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นเพื่อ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 น เอ้ย โดนเฉือนข้างบน my god
ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค ผมว่าจะสุ่มดาบสักรอบหนึ่งอ่ะ
มาผมสุ่มด้วยผมสุ่มด้วย
จะสุ่มดาบสักรอบหนึ่งแล้วกัน
ผมสุ่มจังหวะนี้ได้อะไร
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกือบได้ของแร
เกลือ อีกสักรอบแล้วกัน วัดดวงไปเลย แต่ เบอ
ผมอีกรอบนึง
ผมว่าผมพอละเกลือ
เฮ้ยผมได้ของดีไหมอะ ทุกคนผมได้อันเนี้ย
โอเคแล้วตอนนี้ก็คือเกมก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง แล้วก็เลือกทูทีมเหมือนเดิมแหละ
มาผมได้บอล ใช้เอาบอลเปล่า
เอาเกมเร็วสุดละ
โอ้คุณคนนี้เขา vs กันอย่างตึง
ศึกนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป
ใช้ส่งมา
เอาไปเอา
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ใครอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอ้ตัวเล็กตรงนู้นใครเนี่ย
ผมไม่ส่งมาโอ้
ผมกลับไม่ถูกอ่ะผมต้องตีออกไปก่อนไม่งั้นผมได้หนึ่งหนึ่งกับเขาเนี่ยชายเล่นท่ายาก
ตีไปเลยเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวเหมือนเดิม
ชายสู้ๆ
ไม่เฮ้ยกูตีก่อน เบอร์
นี่ผมดูคนที่ต่อสู้กันอยู่
โอ
ขยับไปเพ้ื่อ
เขาตีเร็วกันมากตอนนี้ เป็นความเร็วที่ไม่อาจคาดถึง
แล้วเขากะกันทันได้ไงอ่ะ
ผมไม่รู้
โอ้โห
โอ้โห เรียบร้อย
ใครชนะ
X X X G O ใช่ไหม X
ไม่รู้
J O อ่านชื่อไปทำเหมือนกันแล้วลองไปเซอร์ดีกว่า
ผมอยากรู้แรนดอมคืออะไรอ่ะ
แล้วน้องพวกสุ่มไงแบบสุ่มแต่ไม่รู้มันจะไม่ทำอะไรเหมือนกัน
ไม่ แรนดอมแบบเนี้ย
ไม่รู้
สุ่ม skill เหรอ
อ๋อสุ่มหยุดบอล
ลงส่งมาส่งมา
ผมจะเตรียมบิดบอลเลยเดี๋ยวบิดเลย
อย่าว่าแต่คุณเลยเขาเล่นกันอยู่สองคนเนี่ย
เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง
มาผมอันนี้ผมได้บอล
คุณได้บอลแต่ผมเรียบร้อยไปละ
จริงเหรอ ขึ้นสูง มา จังหวะนี้เอายังไง เอาตีให้เพื่อนลงมา
คุณตีเพื่อนส่วนผมก็กระโดดเล่น
เกม ตึงๆ
เอาละครับเราพากกับคุณติ๊นดีกว่าตอนนี้เขาได้กลางอะไรนะเสาแล้วกันนะ
แล้วผมก็ตกเสาลงมา
เพื่ออะไรก็ไม่รู้โอเคเราพากต่อตอนนี้คุณเสื้อแดง กำลังตีกับคนหัวฟ้า แล้วตอนนี้คุณเสื้อแดงเขาตีตีมาตีมาตีโต้กับคุณตีได้หมดเอาไงตีไปต่อเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวด้วยความเร็วสูงแต่ไม่เร็วขนาดนั้นนะ โอเคครับตอนนี้เราตีไปตีมา
เป็นระยะห่างก่อน เย้
เรียบร้อย
โอ้ โหชนะตาแรก
โอเคในรอบแมตช์ เขาชนะตาแรก
ใช่
ซึ่งเป็นอะไรที่ฟุกมาก
ที่เล่นเซิร์ฟธรรมดามาไม่เคยชนะเลย
คีโมชนะ 5แล้วเนี่ย
จริง มาตอนนี้ผมสุ่มดาบอยู่
เรือ
โอ้ใช่
มา มาเพื่อนมา กด กดไม่ทัน เกมตึงจัด
อุ้ยตอนนี้เหลือกันแค่3คน
ตอนนี้คือเขาทำอาณาเขตเป็นของตัวเองที่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรหินแล้วกันนะ
เย้
เรียบร้อยเขาเดินเวลาหนึ่งๆกับนายหูแมว
ไม่นะ <laughs> สองตาติดนะครับ
ฟลุกเชื่อผมดีคนดูฟลุก้
โอ
เต็มปากเต็มคำว่าฟลุก
อันนี้เป็นตาสุดท้ายของเรานะใช่
ใช่มาตานี้ผมไม่ชนะ ก็ไม่ชนะแหละ
<laughs> ถ้าชนะอีกตาหนึ่งถือว่าผมชนะคุณเลยนะ
โอเค
แต่ตอนนี้ก็ชนะขาดลอยแล้วแหละ
ขาดร้อยแต่ที่จริงเราไม่ได้มาแข่งนะคืออันนี้เราก็มาเล่นๆเพื่อแบบคุณสงสัยว่าเอ้ย พี่กายกับคุณตีนหายไปไหนอ่ะก็นั่นแหละ
ได้
ยังอยู่
เราเพิ่งแข่งกันเมื่อกี้เริ่มแข่งกันเมื่อกี้ซึ่งผมชนะอยู่แล้ว
ไม่มีทางอ่ะตานี้ผมต้องชนะ
มาได้บอล
ผมยังไม่ได้เต้ผมโอ้ไม่ให้ผมอ่ะ
ส่งให้แล้ว อ้าวค่าหนึ่งค่าหนึ่ง
อ้าว
มาจังหวะนี้คุณผู้หญิงเขาสู้กันอยู่
แปะ
ชายเล่นท่ายากอยู่แล้วคุณผู้ชม โอ้
เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง skill cooldown เลย ตึงจัดหมุนตัวตี
ทำไมผมไม่ได้บอลเลย
โอเค
ผมสร้างอาณาเขตก่อน
เราไปหาคุณติ๊งกันดีกว่าใกล้ๆกัน
เขาจะมาแย่งบอลผม
ดูสิ
ผมไม่ได้
เหลือกัน6 คนใช่หรือเปล่า6คนแหละ7คนมั้ง ก็ตีโต้กันจังหวะนี้แล้วก็ยืนรอไป
เฮ้ย
เรายืนเต้นดีกว่า
มา ส่งให้ชาย
โอเคตอนนี้เกมเริ่มตึงขึ้นมาแล้ว เทคนิคยืนเต้นที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้โอ้โหเอาละครับเข้าไปในดูเดือดจังหวะนี้
เย้
เรียบร้อย
ตอนนี้คุณต้องชนะให้ได้ชาย
แล้ว
เฮ้ย
ส่งให้คุณก่อน
ส่งแล้วบอกกันหน่อย เฮ้ยเพื่อน
เรียบร้อยคุณก็เก็บอีกใช่ไหม
ใช่ผมเก็บไปแล้ว
แปะ เหลือ 4คน
ฟาดฟัน
ไป เรียบร้อยโดนเก็บไป
ตอนนี้เหลือแค่3คนเท่านั้น
3คนสุดท้าย ใครจะเป็นที่หนึ่งในเกมนี้มา ดูกัน
League of Champion
แปะ มา
เออคนหนึ่งกันคุณตีน
โอ้
เรียบร้อย
ย
เกมตึง
เรามาดูชัยกันดีกว่า
มาครับตอนนี้ บอลมาเราตี
ตายก็ต้องชนะให้ได้นะ ไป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 
เรียบร้อย yes sir โอเคเราก็จบไปแล้ว
ทุกคนก็เป็นเกมที่สนุกนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย